สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับเรเซอร์เบนในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเตะก้านคอกรรมการหลับคาสนามเพราะไม่พอใจคำตัดสินก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับเป็นเกมการแข่งขันลีกบราซิลนะครับอย่างคัมปิโอนาโตเกาโชเซเลเอทูนะครับต้องบอกว่าที่นี่บราซิลจริงๆนะฮะเป็นวลีเด็ดแห่งหนัง The Fast and the Furious นั่นเองครับจำกันได้ไหมครับและวันนี้โหดสมคำล่ำลือสำหรับบราซิลนะครับผมเป็นเหตุการณ์อัปยศที่เกิดขึ้นนะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สุดร้ายแรงอีกหนึ่งเหตุการณ์ในฟุตบอลบราซิลกันเลยทีเดียวนะครับโดยเหตุการณ์นี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องรีบวิ่งลงมาในสนามผู้เล่นหลากหลายคนเนี่ยกรูลงมาในสนามครับทั้งทีมแพทย์ทั้งโค้ชทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งฝั่งตรงข้ามโอ้โหกรูกันชลมุนมั่วซั่วตัวเหลงชลมุนวุ่นวายกันเต็มไปหมดเลยครับซึ่งอันนี้ครับเป็นเกมระดับลีกล่างของบราซิลนะครับเป็นคู่ระหว่างซัปโปโล RS ครับเปิดอัลโดดาปุโซนะครับก็ต้อนรับการมาเยือนของกัวรานีแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเตะไม่จบนะครับผมซึ่งในระหว่างเกมเนี่ยโอ้โหก็มีการซัดกันยับเลยครับเตะติดดาบ50-50 ไฟแลบป้าป้าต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 าอย่างกับโหมวยลุมพินีต่อยกันประมาณนั้นครับคือเล่นกันตามสไตล์บอลบราซิลอยู่แล้วครับว่าหวดเป็นหัวเตะเป็นเตะลากเลื้อยนี่โดนไล่เตะไล่หวดตามสไตล์บอลบราซิลอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือมันมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากนักเตะคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าวิลเลียมริเบโรครับวิงแบ็กซ้ายวัย30 ปีครับของเจ้าบ้านอย่างซัปโปโล RS เนี่ยฟิวขาดครับในเกมเนี่ยมีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามก็แล้วนะครับเจอเสียงเชียร์ฝั่งตรงข้ามที่โอ้โหเราให้แบบว่าคือเกมเล่นในบ้านเนี่ยต้องการ3แต้มคืออารมณ์มันพาไปครับผู้ตัดสินในเกมนี้ก็เป่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผู้ตัดสินก็คือโรดิโกคริเวลาโรนะครับก็เป็นผู้ตัดสินในสนามแหละก็เป่าแบบเขาเนี่ยก็ไม่พอใจคือแฟนบอลในสนามเนี่ยก็โหผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหวานนะครับเล็กๆน้อยๆก็เป่านิดๆหน่อยๆก็เป่าตัวทางด้านของวิลเลียมริเบโรเองก็ไม่พอใจครับหลากหลายครั้งเนี่ยที่เขาโดนทำฟาวล์ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอเขาเนี่ยทำฟาวล์นิดหน่อยก็ด้านไปเป่าใบเหลืองซะอย่างนั้นครับทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจผู้ตัดสินอยู่แล้วครับจนมีอยู่จังหวะหนึ่งครับทางด้านของวิลเลียมริเบโรคนนี้ครับไปทำฟาวล์ใส่ผู้เล่น ของ ทีมเยือนอย่างกัวรานี่นะครับผู้ตัดสินเนี่ยก็เลยชักใบเหลืองแดงไล่ให้เขาออกจากสนามไปและทำให้ทางด้านของวิลเลียมริเบโรคนนี้นั้นฟิลขาดแล้วก็ไม่ไหวจะเคลียร์ครับคือแบบอดทนอดกลั้นในเกมนี้มานานครับสุดท้ายเนี่ยเขาวิ่งกรูเข้าไปหาโรดิโก้คลีเวลาโลครับผู้ตัดสินในเกมนี้แล้วก็ไล่หวดไล่เตะเลยครับตอนแรกเนี่ยเตะไม่โดนคือวิ่งไล่เตะไปมาครับกระโดดเตะก้านคอแล้วผู้ตัดสินลงไปนอนเนี่ยก็เตะซ้ำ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 นะครับ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนั้นครับทางเจ้าบ้านเนี่ยถูกทีมเยือนอย่างกัวรานี่เนี่ยนำอยู่ที่ 1-0 ด้วยนะครับทำให้ตัวแกเนี่ยก็ไม่พอใจก็ต้องการที่โอ้โหตั้งการประตูคืนแต่วิลเลียมริเบโรคนนี้ก็ไม่ทำในขนาดนั้นครับกรรมการเนี่ยหลับคาสนามเลยครับเรียกว่าพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยคนต้องรีบวิ่งลงกรูลงมาเลยครับต้องเรียกแพทย์เข้ามาดูโดยอาการโดยด่วนเลยครับพวกคิเวโรนั้นหมดสตินอนกองอยู่กับพื้นครับแต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมแพทย์หน่วยช่วยไว้ทันเวลาพอดีครับจึงโอ้โห เอาตัวส่งโรงพยาบาลไปได้ทันครับคือแกวิ่งไล่แล้วก็เตะก้านคอพอหลับลงไปเสร็จปุ๊บแกเตะซ้ำซ้ำซ้ำอย่างกับกระสอบทรายครับไม่รู้ว่าไปโกรธใครมาเหมือนกันนะครับส่วนคนที่ก่อเรื่องอย่างริเบโรคนนี้ครับถูกตำรวจเนี่ยตามไปใส่กุญแจมือแล้วก็พาไปโรงพักส่วนซาปาโล SR ครับต้นสังกัดของเขาเนี่ยก็ต้องออกมาแถลงการขอโทษต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันและก็กรรมการผู้เป็นเหยื่อคนนี้นะครับอย่างโรดิโกคลีเวลาโรด้วยนะครับที่โคตรสวยเลยครับรวมถึงไม่รีรอครับทางสโมสรครับที่จะเลิกสัญญากับแข้งจอมสกปรกรายนี้นะครับผมเขาไม่ลังเลเลยครับที่ว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ได้และก็ทำการดำเนินการกฎหมายต่อไปครับคือต้องขึ้นศาลและก็มีการไปหาประวัติเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแหละไปหาอยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะครับซึ่งทางสโมสรนะครับอย่างซัปโปโรทีมนี้เนี่ยก็ไม่พอใจนะครับผมประธานสโมสรอย่างโดมิงกอสเอสโควาเนี่ยโอ้โหไม่พอใจอย่างมากเลยครับเรียกมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็บอกว่ายกเลิกสัญญารวมไปถึงด้านของวอสเมียฟาเบียนครับผู้จัดการทีมในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจครับแล้วก็ด่ากราดเลยนะครับแต่ทางด้านของวิลเลียมคาวาเยโรลิเบโรคนนี้เนี่ยก็จริงๆเนี่ยเขาเคยมีประวัติอย่างนี้มาแล้วนะครับเพราะเคยเล่นมาหลากหลายทีมครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลเดอเปโรตัสคัมปิเนนเซ ยาปีรันกาหรือจะเป็นบราซิลเดอเปโตตัสหรือจะเป็นอากิระเนกราซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งจะย้ายกลับมาสู่ซัปโปโร RS ทีมนี้ในฤดูกาลนี้เท่านั้นเองนะครับแต่ก็มาก่อเรื่องซะแบบนี้ซึ่งในอดีตเนี่ยแกก็เคยมีพฤติกรรมในเรื่องของการก่อความรุนแรงแบบนี้มาเหมือนกันครับเคยถูกจับเข้าห้องขังมาแล้วเหมือนกันครับว่าไปทำร้ายคนนู้นคนนี้เวลาไปเที่ยวไนท์คลับเนี่ยก็เคยมีเรื่องมีราวรวมไปถึงเกมในสนามเนี่ยก็เคยเข้าบอลโหดติดดาบแล้วก็โดนใบแดงอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันคราวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับหมดอนาคตนะครับในวัย30 ปีแบบนี้ก็ไร้สังกัดไปโดยที่ตามกันดีทีเดียวนะครับผมคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าที่นี่บราซิลจริงๆนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของเตะก้านคอกรรมการหลับคาสนามเพราะไม่พอใจคำตัดสิน เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยเรซเบลนิลาไปก่อนนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้สวัสดีครับ